ไปเที่ยว ใกล้ๆกรุงเทพไม่ถึง 1 ชั่วโมง เป็นที่ไหนกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กับเจ้ารถคันนี้เลยค่ะ Big Easy Fun วันนี้พาหนะของเราจะเป็นเจ้า Nissan Serena ใหม่นะจ๊ะ ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง แต่เรามากันแค่ 2 คน เรามา 2 คน เรามา 2 คน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเดินทางไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกันนะคะ ระยะทางไม่เกิน 100 กิโลกับเจ้าตัว Nissan Serena ซึ่งก่อนเดินทางไอคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ในตัวรายละเอียด detail นะคะเราจะทำการ reset หน้าจอก่อน รถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ แรงม้าสูงสุด 163 แรงม้าที่แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร เขาเคลมสติกเกอร์ Eco Sticker ไว้ว่า ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้หน้าจอค่า average เนี่ยตอนไปรับรถมา แล้วจอดรอ drop รอนะ มันอยู่ที่ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แล้วก็น้ำมันตอนนี้เนี่ยวิ่งได้อีก 731 กิโล แต่เปิ้ลจะทำการ reset trip เราเนาะ โดยการที่ ปรับที่ reset ได้ที่พวงมาลัย multifunction นี่ ซ้ายมือเรา ซ้ายมือสุดนี้ปิดเสียงเปิดเสียงเนาะ นี่กดตรงนี้เลย กด reset ค้างไว้ ค่อยกดโอเค และให้เลือกเอาว่าจะ reset ทั้งหมดเลยไหมเปิ้ลจะ all เลยเนาะที่แถบสีส้มกด all เลย เขาก็ confirm reset กด yes ไปเลยค่ะ ดันลงมา นี่ แค่นี้เองแล้วก็ back กลับนะ หน้าจอค่า average แล้วก็ระยะเวลาการวิ่ง และเวลาการสตาร์ทรถต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขับรถไปเติมพลังคาเฟอีนก่อน แล้วก็จะหลอกน้องขับต่อ เป็นใครไม่ได้ รอติดตามนะจ๊ะ ตอนนี้ต้องการคาเฟอีนไป let's go เริ่ม บอกก่อนว่าเรามีการเชื่อมต่อตัว Android Auto ไว้แล้วนะคะ ใครที่จะเป็นสาวก Apple เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ Android ก็ได้ หน้าจอใหญ่โต 12.3 นิ้ว ปรับแอร์อะไรเรียบร้อย ตั้งแผนที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินทางครั้งแรกกับการขับขี่ เกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบกดๆเนาะ ตอนนี้อยู่สถานะ P Park เห็นไหม เราก็จะเริ่มเดินทางกด D ไปเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ย พอมันขึ้น D ได้เรียบร้อยระหว่างทางเดี๋ยวค่อยใช้ตัวเกียร์ e-pedal step ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ควบคุมอัตราเร่งให้เราเนี่ยขับขี่ได้แบบ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นไม่ต้องแบบ standby อัตราเร่งอะไรมากมาย ได้พลังงานคืนด้วยนะจ๊ะ ตามนั้น เราจะไปที่ไหนกันติดตามนะจ๊ะ Let's go กับ Nissan Serena ไป ทุกคน ถึงแล้ว ถึงแล้วจริงๆ
รวดเร็วมาก
ใกล้กรุงเทพจริงๆนะกับการเดินทางกับเจ้า Nissan Serena นะจ๊ะคือเรามาอยู่กันที่ตลาดบางน้ำผึ้งแต่มันก็ติดใกล้กับตัว เขาเรียกว่าคุ้งบางกระเจ้า ก็เลยเริ่มสับสนกับตัวเองแล้วว่า ตกลงเนี่ยที่นี่เราอยู่บางน้ำผึ้งหรือว่าบางกระเจ้า ถอยหลังง่ายค่ะดูหลังกล้องชัด ตอนนี้เนี่ยเราถึงที่พักของเราแล้วออกมาใช้ชีวิต กับพาหนะคันนี้ Nissan Serena ซึ่งก็จะให้ดูอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวขอถอยจอดแป๊บหนึ่ง โอเคปึ๊บ ใช้ปุ่มกดเหมือนเดิมค่ะ P-Park แป๊บ ง่ายดายมากๆอ่ะกาแฟก็ไม่ได้แวะกินเลยค่ะแต่มาดูค่า average เราขับมาทั้งหมด 34.9 กิโลเมตรใกล้มาก
ไกลมาก
<laughs> แต่จริงๆแอบกดมันประมาณ36กิโลค่ะแต่มากดเซตอ่ะ คือขับเลยมานิดนึงแล้วอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเพิ่งขับมาแบบใช้ชีวิตปกติเลย 23.0 กิโลเมตรต่อลิตร เวอร์มาก Eco Sticker เนี่ยเขาเคลมไว้ว่า 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยน้ำมันเนี่ยบานๆเลยนะ น้ำมันถังน้ำมัน52ลิตรมันเติมไปแล้วเนี่ยวิ่งได้เกือบ750กิโลโอ้โห เชียงใหม่ก็น่าจะถังนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาน้อยเราเอาใกล้ๆกรุงเทพเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมที่เรามาพักผ่อนกันที่ Hidden Wood Cafe มีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวขอไปเติมพลังก่อนไป survey ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วยจ้ะไปน้องนัทค่ะกิฟมีไฟขากลับหลอกน้องขับนะจ๊ะ
ว่าจะสลับขับไม่ได้สลับเลย
ไม่ได้สลับเลยใกล้มากอ่ะ
ไกลมาก โอเค
เราไปดูสถานที่พักใกล้กรุงเทพกันค่ะ
ค่ะ ไปปั่นจักรยานกัน
ไปปั่นจักรยานกัน
เย
เย้เอาปึ๊บสลับขับค่ะหลอกน้องขับเริ่ม
้ เอ๊ะพี่เปิ้ลคะแต่ว่านี่เห็นข้างหลังไหมเรามีจักรยานด้วยนะหนูชอบมากเลยที่มันบรรทุกจักรยานได้เนี่ยเหมือนเดิม
ถูกต้องซึ่งที่เราจะไปเที่ยวกันเป็นสวนสาธารณะที่แบบค่อนข้างสวยเลยเดี๋ยวพาไปชมวิวกันแต่ตอนนี้หลอกน้องขับเริ่มแล้วค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะแล้วน้องจะ love คันนี้
Love เลยนะคะ love love
love เลยค่ะระยะทางห่างจากที่พัก Hidden ของเรา 4.6 กิโล พี่จะบอกว่าพี่ปลื้มที่ลองแขน แต่จะไม่ปลื้มก็คือถ้าเกิดยังไม่ชินอ่ะตอนหักเลี้ยวมันก็จะชนโป้งปังโป้งปังหน่อย
อืมอ๋อคนนั่ง
แต่ขับทางไกลวางมือสบาย
อ๋อ หาเกียร์ เกียร์อยู่ตรงนี้เอ่
ใช เกียร์จะเป็นแบบกดๆซะแล้ว
อไป ก็ว่าเกียร์หายไปไหน
เขาเปลี่ยนใหม่จ้ะของในอยู่ที่ Nissan Serena จะเป็นแบบกดๆง่าย
อ่า
ง่ายง่ายเลยดิ
ได้เลย
เนี่ย เมื่อวานที่แอบถามพี่ว่าพวงมาลัยหนักไหม
ใช่บาหว่องเลยค่ะ
<laughs> มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
อ่า
ค่อยๆแบบ เดี๋ยวเข้าไม้เข้ามือก็ โอ้โห ไม่ต้องเรียกไม้ครบนะ163แรงม้าไป
อ่า
ชิวๆว่า 4.3 กิโล
หนูเอาสัก ร้อยก็พอ
จัดไปแต่แรงบิดแรงเร่งดีเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอัตราเร่งดี คือเหยียบแล้วไปเลย แต่ไม่ได้กระชากนะแต่แบบ
พอเราข้ามจาก
คือมัน ทันใจอะค่ะมันทันใจ
พอเราข้ามจากรุ่นเล็กมาเป็นแต่คันนี้รู้สึกกลัวไหม
กลัวเพราะว่า
มันคันใหญ่
เหมือนวงเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะกังวลเนาะพอมันคันใหญ่ปุ๊บเราก็จะกังวลเรื่องว่า
เฮ้ย
เราจะควบคุมใช่ค่ะ
เราจะเลี้ยวหมดไหมแต่กระจกโรงพยาบาลใหญ่มากทุกคนแล้วก็เสาเออะไรก็ไม่ได้ขวาง
ทัศนวิสัยดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากั้นกระจกบานใหญ่มาก
ใช่ ใช่ถึง
คือมองได้แบบ
อย่างที่น้องนัทบอกเลยทัศนวิสัยมันกว้างอ่ะเราเห็นแบบมองได้แบบรอบๆเลยที่สำคัญรถคันนี้มีกล้องมอง360องศาด้วยค่ะ
ใช่
ก็เกิดเราแบบไม่แน่ใจ make sure ก็สามารถเปิดกล้องช่วยได้ ถนนที่นี่ก็เล็กด้วยนะคือเป็นชุมชนจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ ชุมชนเราไม่ค่อยมีที่จอด
แล้วป้าขอนั่งแบบรีแลกซ์สบายๆสบายเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราไปเที่ยวสวนสัตว์น่าจะเพลินนะ จำลองว่าไปสวนสาธารณะแทนก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อใช่ เหมาะกับแบบคนมีลูกเล็กเด็กแดงด้วยนะคะแบบครอบ่ครัว
ใช
มันเป็น
ป้าชอบแถวสองอ่ะที่ตรงนั้นว่าถ้าเกิดเป็นรถครอบครัวมันมีแบบที่เบาะยึดเบาะเด็ก
อ่า
ISOFIX
ค่ะ
ที่เบาะกัปตันซีททั้งสองเบาะซึ่งสามารถขยับติดกันได้ห่างได้เพื่อมีทางเดินตรงกลางก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีจุดรีวิวเดี๋ยวจะนั่งให้ดูรีวิวให้ดูนะ
ใช่ อืม แล้วก็มีแบบเด็กๆอาหารแบบว่าไปทานอาหารตอนเช้าเนาะพ่อแม่ส่งไปโรงเรียน มีถาดเหมือนอาหารเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่เหมือนเป็นโต๊ะวางของเบาะของพวกเราคู่หน้าเนี่ยเราสามารถเปิดออกมาเป็นโต๊ะได้เหมือน บนเครื่องบินเออ
อ่าใช่ใช่แล้วบอกเขาพับได้ถึง13แบบด้วยนะคะ
วางได้ ใช่ นี่ก็คือพับแบบหนึ่งเราพับแถวสามขึ้นหมดเลยนะที่เป็นสามที่นั่งเพื่อที่จะได้วางจักรยานได้สองคันเนี่ย
เหมือนหนูไม่ได้ขับรถตู้อยู่เลยพี่เปิ้ลตอนนี้
feel ดีไหม
feel ดีค่ะ
อืม
มัน บางทีรถเก่าๆคันใหญ่มันก็จะดูหนักๆใช่ไหมแต่คันนี้แบบเหมือนขับรถเล็ก
อืม มันเหมือนแต่ว่าเราดูจากภายนอกเนี่ยยาวถึง4 เมตร7 นิดๆนะ
อือหือ
ก็ดูว่าแล้วก็กว้าง ฐานล้อกว้าง2 เมตรกว่าเฮ้ยจะควบคุมได้ง่ายไหมนี่เห็นน้องนัดเลี้ยวถนัดมือเลยนะพวงมาลัยจับถนัดมือไหมล่ะ
ถนัดมือค่ะขนาดเป็นผู้หญิง ก็ถนัด
จับถนัดมือ
ถนัดเลย
ซึ่งเราก็ปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทางนะนี่ป้าก็เซ็ตแล้วน้องไม่ได้ปรับพวงมาลัยเพิ่มใช่ไหม
ไม่ได้ปรับเลยค่ะ
ตอนนี้อัตราการประหยัดน้ำมันน้องนัดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
17.3ค่ะ
ว้าว ก็ถือว่าดีนะเมื่อวานเนี่ยเราจอดนิ่งมากตอนที่เราจอดตลาดด้วยค่ะมันต้องเซ็ตทุกครั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็ตใหม่เพราะเมื่อวานเราก็ทำค่า การประหยัดน้ำมันถือว่าเกินค่า Eco Sticker ด้วยสบายสบาย
ไปก่อนนะคะคุณพี่
สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์ ปั่นจักรยานกันค่ะ จะประสบภัยหรือว่าได้ออกกำลังกายเดี๋ยวรู้กัน
ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน
มาเปิดง่ายไหม อันนี้เราเปิดทั้งบาน ก็สามารถใต้โลโก้ได้เลย ฟิว ฮึบอ่ะคันที่หนึ่ง อ๋อ ล็อกเหรอ
เวลาเราไปจอดอะ
น่า ยังจุได้เยอะเลย จริงๆ เห็นไหมอ่ะปิดมา
ปิดก็ง่าย
โชว์ปิดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราช้ากว่านี้ เป็นผู้ประสบภัยจริงๆ
ฝนอาจจะตก
<laughs> เอาจริงใช่ไหม ไปค่ะ
ไปค่ะ
กินไม่ไปลุย เก่งกล้าไปไหมสักแป๊บครบนี่ ปั่นจักรยานมือเดียวแล้วเพื่อจะได้คอนเทนต์ว่า เรามาปั่น นกในบางกระเจ้า อ๋อนี่ไงนี่หอดูนกใช่ไหมคะ ดูป้ายเอานกในบางกระเจ้า จะเจอ นกแซงแซงสีเทา นกกระปูดใหญ่นกกวัก แล้วก็นกกระจิบธรรมดา เฮ้ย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  ดื๋ย นี่ค่ะเส้นทางธรรมชาติที่เขาบอก โอ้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  โอ้ ไม่ต้องใช้ความระมัดระวังนะ ถึงเวลากลับแล้วค่ะ 2.2 กิโลที่ศรีนคร เขื่อนขันนะคะ แต่ อยากจะแนะนำน้องนาฏคะมาปั่นไปแล้วเนี่ยภารกิจผู้นำ Navigator การเตรียมตัวถ้าเกิดครอบครัวมาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เพราะฉะนั้นอะทาง มันจะเป็นโคลนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำให้ใส่ชุดที่พร้อมเลอะนิดนึง เผื่อว่า อาจจะโดนโคลนกระเด็นหรือว่าจังหวะที่ขับรถแล้วมันปัดล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
แล้วก็เช็คสภาพของจักรยานให้ดีเนาะเพราะของเราเนี่ยเป็นจักรยานที่พับได้มันอาจจะแบบต้องใช้แบบความอดทน
ใช่ อ่า
แล้วก็ปั่นข้ามไปให้ได้อาจจะหกล้มได้
และที่สำคัญเลยคือ Soffell ค่ะหรือยากันยุงนั่นเองทามาก่อนเลยเพราะข้างในยุงเยอะมากโดนแน่นอน
ใช่ แต่โดยรวมสวยนะคะ
ใช่รวมสวย
กิจกรรมถ้าเกิดใครมาที่บางกระเจ้าแนะนำ
อ่า
ถือว่าเป็น activity ที่ดีแต่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะสำหรับครอบครัวโอเคปั่นจักรยานเสร็จแล้วกลับค่ะ
ที่ดี ไปค่ะเก็บ
เก็บกลับ เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิม
ขนกลับมันสามารถจุอย่างที่บอกไปว่าพับเบาะได้ถึง13แบบคันที่1เข้า ขากลับเหมือนจะปิดไม่สนิท <laughs> ด้วยความเร่งรีบอ่ะโดยรวมประมาณนี้ค่ะกับ Nissan Serena เดี๋ยวเราต้องไปเดินทางกลับกรุงเทพเดี๋ยวไปนั่งรีวิวแถว2แถว3ให้ดูว่า เป็นยังไงกันบ้างไปน้องนัทขับเนาะป้าเหนื่อยเหลือเกินไป
ใช่
let's go ไป let's go ค่ะ อันนี้เป็น อีกหนึ่งจุด ที่เราจะมาทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรคะ เมื่อกี้ปั่นจักรยานเหนื่อยแล้วค่ะ
ตะกี้เขาโทรมาถามเขาจะบอกว่ามีวาดรูปหรือว่าทำยาดมเพื่อความสดชื่นของร่างกายเราก็ต้องทำยาดมอยู่แล้วเออ
โอเค จะมีหลายกิจกรรมนะปะ มีผ้ามัดย้อมด้วยค่ะมีวาดภาพด้วยค่ะมียาดมสมุนไพรด้วยไป
หากพากิ๊กมารบกวนแจ้งด้วยเพื่อไม่ให้
มีภาพหลุดออกไป
เออ
เรามากับใคร
มากับน้องสาวพี่สาว
โอเค <laughs> เป็นทางแคบๆอีกแล้วนะชุมชนที่นี่ก็แบบว่าเมื่อกี้เราไปพักกันที่ Hidden Wood ก็ขับรถไปก็ทางแคบๆอีกเหมือนกันแต่เป็นชุมชนที่ได้เห็นวิถีของชุมชนจริงๆไปดูกัน ก็ เป็นอีกหนึ่ง ชุมชนที่น่าสนใจทุกคนถ้าเกิดมาเที่ยวใครแบบอยากมาเชิงอนุรักษ์มาเที่ยวชุมชนที่นี่ได้นะบางกอบัว search Google เลยไปแต่เราอยากได้ยาดมมากเลยไปปั่นจักรยานมา <laughs> รู้สึกว่าเอ้ยอะไรต้องการสดชื่นสดชื่นไปเดี๋ยวพาไปชมกันว่าทำอย่างไร สวยมากอะจินตนาการใครจินตนาการมันนะ
เสร็จแล้วนะคะกับกิจกรรมวันนี้นะคะกับบ้านกลางสวน
เสร็จสักทีจ้ะทะเลาะกันนานมาก <laughs> นี่แล้วก็มีศิลปะเพิ่มเติมให้นะคะ
นี่ อ่า
กิจกรรมหลากหลายเลยเมื่อกี้เราตั้งใจทำแค่ยาดมสมุนไพรง่ายนิดเดียว
ใช่ พี่เขาให้มาวาดรูปด้วยนะคะ
นี่
นี่รวมของคนที่มาที่นี่
อันนี้เช็คอินไว้ว่าคาวาอี้มาแล้วเรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้
ใช่ นี่นี่นี่ดูชมหน้าใครมาระวังไว้ให้ดี
ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่สองคนนี้
ก็จะแนะนำแนวทางพี่นุนะคะ แล้วก็พี่เนกนะคะ พี่อเนก
นี่ระวังให้ดีจะได้รับความสุขความสนุกกลับไปนะคะ
เหมือนพวกเราเล
เอ
ยบางกระเจ้า พักที่นี่เขาให้แบบเครื่องดื่ม voucher drink voucher ด้วย แต่ว่าหนึ่งห้องให้หนึ่งใบ ไปกินกัน
ต้องกินหมดเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ ไอติม ฟินมากมันมีแบบ เนื้อมะพร้าวด้วย เมนูนี้recommend Dirty topping ด้วย ไอติมมะพร้าว ไอติมมะพร้าวมี texture เนื้อมะพร้าวด้วยเฮ้ยอร่อย คาเฟ่ที่นี่ค่ะ กำลังจะออกจากที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินทางต่อ ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วนะ แต่อาจจะไปมีของฝากนิดนึงที่บางกระเจ้ากัน แต่เป็นขอ recap ของรถคันนี้ก่อนนะพาหนะของเราเจ้า Nissan Serena นะคะเวอร์ชัน2025 ราคาค่าตัว 1,690,000 บาทเนาะซึ่งมีให้เลือกถึง 6 สีด้วยกัน คันนี้เป็นคันสีเทาหลังคาก็สีเทา สีเดียวกับตัวรถ ขับขี่มาสั้นๆ เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพบางกระเจ้าที่นี่นะคะ มาดูรูปลักษณ์ของรถคันนี้การทำงานของรถคันนี้นะคะถังจุน้ำมัน 52 ลิตร เป็นการเติมน้ำมันเข้าไป เพื่อให้มอเตอร์ปั่นพลังงานเข้าแบตเตอรี่แล้ววิ่งด้วยไฟฟ้านะคะ เป็นตัว พลังงาน e-power แต่ว่าเมื่อกี้เราขับขี่มาเป็นผู้โดยสารตอนข้างแล้ว พามาดูแถว 2 ประตูสไลด์ ถ้าเกิดมันมีกุญแจอยู่ที่ตัวรถ สามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้เลย คลิกปุ๊บ เขาก็สามารถเปิดได้เลยนะคะแล้วก็สามารถวางของหรือขึ้นตัวรถได้เลย มารีวิวแถว 2 กันดีกว่า เป็น captain seat ทั้ง 2 ที่นั่ง มี step ให้ขึ้นพร้อมกับมือจับปะขึ้นเลยสำหรับใครที่เป็นครอบครัวมี baby 2 ที่นั่งตรงนี้แถว 2 เนี่ย สามารถยึด ISOFIX หรือว่ายึดเบาะเด็กได้นี่ เตรียม prop เหมือนเตรียมการมาแล้วนะ เราเป็นผู้บริหารสมมติว่าไม่ได้มีครอบครัวเป็นผู้บริหารขึ้นรถค่ะ นั่งแถว2เป็นกัปตันซีททุกคน
ผู้บริหารโหนขึ้นรถเหมือนโหนรถเมล์เลยนะคะ
อายุเยอะแล้ว <laughs> กระดูกกระเดี่ยวไม่มีอะสามารถมีแขนพับลงนี้ได้ อ่ะสมมติว่าผู้บริหารนั่งเนาะอยากทำงานงัดขึ้นมาค่ะ จะวางเครื่องดื่มก็ได้มี2จุดอย่างนี้ หรือไว้วาง iPad อย่างนี้ก็ได้ แล้วนั่งสบายอ่ะเก็บลง หรือสำหรับกรณีครอบครัวยึดเบาะเด็ก ป้อนข้าวน้องก็ได้เหมือนกัน หรือระหว่าง2ที่นั่งเป็นคุณพ่อกับคุณลูก จะขยับให้เบาะติดกันก็ได้ นี่ค่ะ มีสลักตัวนี้ เราสามารถเลื่อน step เก้าอี้กดแล้วดันเข้าไป ตัวนี้ดันเข้าไปเพื่อได้ใกล้ชิดกับ baby ของเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรานั่งแบบเดินทางท่องเที่ยวครอบครัว baby ตัวโตแล้ว เราก็เพิ่มพื้นที่ช่องตรงกลางเนี่ยสำหรับผู้โดยสารตอน 3 ขึ้นไปด้านหลังได้ และทุกที่นั่งมีจุดเสียบ USB นี่หลังเบาะให้แถวละ 2 จุดนะคะ ก็หมดห่วงเรื่อง gadget เวลาแบบเอ้ยแบตหมดนู่นนี่นั่นได้เลยเห็นไหมคะนี่เลย มีที่ใส่ซองเอกสาร ตรงหัวของผู้ขับขี่ก็มีแบบช่องเล็กๆเฮ้ยชอบอะและที่สำคัญนะเดี๋ยวทำให้ดูว่าตรงนี้มีตะขอเกี่ยวด้วยค่ะ สำหรับแบบว่าเรากินขนม อ่ะตะขอเกี่ยวอันนี้1สมมุตินะจำลองให้ดูเลย2วางของได้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ประมาณนี้แล้วก็แถว3ก็มี USB ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคนแถว3จะลงมารู้สึกไม่สะดวกสบายก็มีตัวเท้าเหยียบสามารถผลักตัวเก้าอี้สไลด์ออกมาเพื่อขึ้นลงได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ recap นะราคาค่าตัวใครที่มองหารถครอบครัวที่ ไม่ต้องแบบง้อเครื่องชาร์จไฟฟ้าอยากได้แบบพลังงานไฟฟ้าก็ลองดูตัว Nissan Serena เป็นตัวเลือกที่เป็นรถยนต์ในการเติมน้ำมันเพื่อที่จะเข้าไปเนี่ยให้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับมอเตอร์ปั่นพลังงานเข้ายังแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่เนี่ยก็ขับเคลื่อนมาที่ล้อส่งมาต่อที่ล้อขับขี่แบบโหมด EV นั่นเองไปเราไปใช้ชีวิตต่อค่ะ Let's go bye คลิกเซนเซอร์ปิดก็ได้หรือจะปิดที่ตัวรถอย่างนี้ไปแล้วนะสลักแล้วนะ1 2 3เจอกัน bye มีม่านปิดด้วยนะเห็นไหม ปึ๊บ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 